โอเคนะครับอย่างที่ได้นำเรียนก่อนหน้านี้นะครับว่าพระราชบัญญัตินะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับที่ระบุเอาไว้นะครับว่าประชาชนนะครับสามารถเลือกสมาชิกสภาจังหวัด แต่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับขัดกับ รัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับที่ระบุเอาไว้ว่านะครับผู้บริหารท้องถิ่น นะครับการได้มาของ ของผู้บริหารท้องถิ่นจะต้องมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากวิธีการที่สัมพันธ์กับประชาชน ทำให้พระราชบัญญัตินะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขัดกับรัฐธรรมนูญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไข นะครับให้มีการตราพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดใหม่นะครับมาเป็นพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับได้เปลี่ยนนะครับที่มาของตัวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยให้สมาชิกสภาจังหวัดในขณะนั้นเลือกสมาชิกสภาจังหวัดกันเองนะครับให้มาดำรงตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดและเป็นรากฐานนะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในปัจจุบัน พระราชบัญญัตินะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับก็ได้วางวัตถุประสงค์เอาไว้นะครับ สามสี่ ประการด้วยกัน คือหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ สามารถจัดระบบบริหาร เพื่อให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีการบริหารบริหารจัดการด้านพื้นที่รายได้มีความซ้ำซ้อนนะครับเพราะว่าหนึ่งจังหวัดนะครับประกอบไปด้วยทั้งตัว เทศบาล ตัวอบต.และตัวองค์การบริหารส่วนจังหวัดพรบฉบับนี้ก็พยายามจะวางระบบ ให้การบริหารองค์กรปกครองท้องถิ่นในจังหวัดนั้น เกิดความเป็นระบบนะครับสร้างประสิทธิภาพลดความซ้ำซ้อนนะครับประการต่อมานะครับก็เพื่อที่จะ ปรับเปลี่ยนให้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นสามารถรองรับการขยายตัวการเจริญเติบโตของแต่ละท้องถิ่นได้ นะครับประการต่อมานะครับเพื่อรองรับการถ่ายโอนภารกิจต่างๆขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับที่จะต้องรับการถ่ายโอนจากราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคมาสู่ท้องถิ่น อย่างที่ผมได้นะครับอธิบายไปแล้วในเทปก่อนหน้านี้ว่าการเกิดขึ้นของธรรมนูญปี สี่สิบ นำมาสู่การตราพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทำให้เกิดนะครับ การขยายตัวของบทบาทอำนาจหน้าที่นะครับการขยายตัวของงบประมาณการขยายตัวของบุคลากรทิศทางในขณะนั้นนะครับก็จำเป็นที่ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถรับการถ่ายโอนภารกิจสำคัญสำคัญของราชการส่วนภูมิภาคและนะครับราชการส่วนกลางที่จะต้องถ่ายโอนมาสู่ท้องถิ่น และที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะนะครับทำให้เกิดกระบวนการการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น เพิ่มความเป็นอิสระให้หน่วยการปกครองท้องถิ่นหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสามารถดูแลประชาชนได้อย่างทั่วถึงรอบด้าน ลดการกำกับดูแลจากราชการส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีโอกาสนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งตัวนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เข้าชื่อเสนอกฎหมายนะครับรวมกลุ่มรวมก้อนกันไปนะครับขอมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในองค์การบริหารส่วนจังหวัด เหล่านี้นะฮะเป็นวัตถุประสงค์นะครับเป็นสาระสำคัญของพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับที่เป็นวิวัฒนาการพัฒนาการของสภาจังหวัดตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนมาถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่คือพัฒนาการวิวัฒนาการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ผมนะครับได้อธิบาย ในส่วนของเนื้อหาครับท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับถ้าเกิดว่านะครับอยากจะศึกษาทำความเข้าใจในรายละเอียดนะครับรายวิชานะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยเราได้จัดทำเอกสารเป็นใบงานเอาไว้ทุกบทนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเพื่อให้เราทำความเข้าใจในรายละเอียดนะครับแล้วก็ทบทวนดูนะครับทบทวนเสร็จปั๊บนะครับดูจากนะครับในคลิปลองทำข้อสอบดูก็ได้นะครับดูที่ว่าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นไทยมากน้อยแค่ไหนตั้งแต่ระดับทฤษฎี พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ และลงรายละเอียดไปถึงนะครับตัวองค์กรปกครองท้องถิ่นแต่ละประเภทแต่ละรูปแบบครั้งหน้านะครับเรามาพบกันใหม่นะครับในส่วนของโครงสร้างองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับที่เรียกว่าโครงสร้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่ามีโครงสร้างยังไงมีหน้าตาเป็นยังไงมีบทบาทอำนาจหน้าที่อะไรบ้างนะครับติดตามชมนะครับครั้งนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ